สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจค่ะ พี่น้องเบิ่งผุนอีหยัง บ่เป็นงัวน้อยเด้อพี่น้อง แบ้ <laughs> มาพ้อฝูงแบ้พอดีค่ะพุ่น มาไล่งัวเขาคอกกันเลยมาพ้อเพิ่นปล่อยแบ้ออกมากินหญ้าค่ะพี่น้องพุ่น ฝูงแบ้ <laughs> อาชีพในอนาคตหมอลำธิดาพรนี่ ใครแม่นพี่น้องเศร้าจ้างเศร้าไปล่ำนี่คือบ่ได้ไปล่ำเศร้าเป็นหมอลำนี่นะ ข่อยก็สิมาเลี้ยงเอาเลี้ยงแบ้ขาย <laughs> งัวมันหาหญ้ากินยากพวกพี่น้องเฮ็ดคอกไว้เฮ็ดเลี้ยงคือเลี้ยงแบ้นี่ล่ะ แต่ตัวซ้ำกันเนี่ยค่ะพี่น้อง ตัวอ้อปอเอฟเปียเมีย ไปใกล้ก็บ่ได้ค่ะไปใกล้มันก็ย่างหนีบ่เศร้าจังซี่ล่ะ นั่งเบิ่งแบ้กัน <laughs> กินตามสบายแล้วเด้อสูเด้อ ตามสบายฟังนี่ก็ตามสบายค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่ง พุ่น ค่ำแล้วก็สิเมียกันดอกพี่น้องอันพอดีมันอยู่ ไกลๆแล้วลอดอันมองลอด ให้หน้าตีนคอกงัวหมอลำธิดาพรพอดี ก็เลยเห็นเพิ่นปล่อยแบ่ ก็เลยย่างมาเบิงนี่ละตัวเป็นตาฮักค่ะพี่น้อง นี่ยากกัน